สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน นักเรียนคงได้ศึกษาเพิ่มเติมแล้วว่า การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารมีเหตุการณ์ใดบ้าง ไม่ยากใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเภทของสารกันครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์เป็นสารที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว มีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นคงที่ ย้ำนะครับว่าคงที่ เช่น ทองคำมีจุดเดือดอยู่ที่ 2,856 องศาเซลเซียส มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 1,064 องศาเซลเซียสครับ และมีความหนาแน่น 19.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หมายความว่าถ้านักเรียนพบสารชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายโลหะ สีทอง เมื่อพิสูจน์สมบัติทั้ง 3 ข้อแล้วตรงกัน ทำให้ทราบว่าสารที่นักเรียนพบนั้น คือทองคำแท้ครับ ซึ่งสารบริสุทธิ์ก็ยังสามารถแบ่งได้เป็น 2 ชนิด คือ ธาตุและสารประกอบ ธาตุเป็นสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียว ประกอบด้วย 3 ส่วน คือ นิวตรอน โปรตอน และอิเล็กตรอนครับ การจัดชนิดของธาตุก็จะพิจารณาจำนวนโปรตอนของธาตุชนิดนั้น และใช้สัญลักษณ์เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษ เช่น H คือธาตุไฮโดรเจน C คือธาตุคาร์บอน O คือธาตุออกซิเจนครับ ธาตุก็ยังแบ่งได้เป็น 3 กลุ่ม คือธาตุโลหะ มีลักษณะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ยกเว้นปรอทนะครับ ที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง มีลักษณะวาล์ว สามารถนำไฟฟ้า นำความร้อนได้ดีครับ และยังมีจุดเดือด จุดหลอมเหลวที่สูงมาก เช่น Li ลิเธียม Na โซเดียม Mg แมกนีเซียมครับ ธาตุอะโลหะ เป็นธาตุที่อยู่ในสถานะใดก็ได้ ทั้งของแข็ง ของเหลว และแก๊ส มีสมบัติตรงกันข้ามกับธาตุโลหะครับ เช่น O ออกซิเจน N ไนโตรเจน Cl คลอรีน ธาตุกึ่งโลหะ มีสมบัติบางประการ เหมือนธาตุโลหะ เช่น สามารถนำไฟฟ้าได้ดีที่อุณหภูมิสูง และยังมีสมบัติบางประการเหมือนกับธาตุอะโลหะ เช่นนำไฟฟ้าได้ไม่ดีที่อุณหภูมิห้องครับ เรานำสมบัติของธาตุในกลุ่มต่างๆ มาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น ด้านอุตสาหกรรม เราใช้เงินและทองแดงในการผลิตสายไฟฟ้าครับ ด้านการเกษตร เราใช้ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมในการทำปุ๋ย ด้านการแพทย์ เราใช้ไอโอดีนในการทำยาทาแผลครับ นักเรียนพอจะเกิดแนวคิดเกี่ยวกับธาตุ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะครับ ธาตุเป็นสารบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งแบ่งได้ 3 กลุ่ม คือธาตุโลหะ ธาตุอะโลหะ และธาตุกึ่งโลหะ ลองทำใบงานที่ครูแนบไว้ให้นะครับ แล้วส่งมาแบบเดิม แล้วเจอกันในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ